สำบายดีพี่น้อง สำบายดี FC เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ แล้วก็เลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ เลาะเป็นเลาะมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาเบิ่งหยัง พาพี่น้องเลาะมาทางใดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ สิพามาเลาะนำกันนะครับ พี่น้องบ่ต้องมาเลาะเองนะครับ มีแอดมินพามาเลาะแทนนะครับ พี่น้องมีหน้าที่เปิด YouTube นะครับ เปิดเพจเบิ่งนะครับ ช่องเลาะเป็นเลาะนะครับ แล้วก็มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวแดงนะครับ งัวแดง ถือว่าเป็นงัวพื้นบ้านนะครับ แต่ว่าอ้ายลาวบอกว่ากำลังพัฒนาพันธุ์นะครับ อ้ายลาวเป็นงัวพันธุ์ใหม่เบิดแล้วเพิ่นว่า
กลายพันธุ์แล้ว
เดี๋ยวคุยกับเอื้อยกับอ้ายลาวนะครับ สวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับเอื้อย ครับ เฮาอยู่บ้านใดนี่
บ้านนางามจ้า
โอ้ นี่บ้านนางาม
จ้า
ตำบล
ตำบลนาดี
ตำบลนาดี
อำเภอนาเยีย
อำเภอนาเยีย
จังหวัดอุบลค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานีนี่
ค่ะ
อ้ายลาวชื่อหยังนี่
ชื่อหน่อย
ชื่อหน่อย
ไอ้หน่อยแน่ เปลี่ยนใหม่แล้วบัดตอนนี้ เอ้า ให้เอื้อยลาวเว้าแทนบัดตอนนี้ <laughs> ไอ้หน่อยกับเอื้อยหยังบัดตอนนี้
ชื่อแดงจ้า
เอื้อยแดงนะครับ ทั้งบ้านนางามเนาะนะครับ พอดีผ่านมา
อ่ะ ติดบ่ได้
เลาะผ่านมานะครับแล้วก็เห็นงัวแดงนะครับ
ติดให้แน่
แดงแดงแดงอีหลีนะครับ ถืกแดด
เจ้าของก็ชื่อแดงบ่
เออ สมชื่อเอื้อยเพิ่นชื่อแดงอีหลีนะครับนี่
ค่ะ
เอื้อยเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วนี่
เลี้ยงมาประมาณ 3 แล้วบ่
3 ปี
3 ปีค่ะ
โอ้
ตอนแรกก็มีสอง มีตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ซื้อมาตัวเดียว
โอ้ ตัวนี้เป็น
เป็นแม่
แม่หลักเลย ซื้อมาจากแม่
ค่ะ
แม่เอื้อยแดงหรือแม่ไอ้หน่อย
<laughs> แม่ตัวนั้นค่ะ
บ่ อันนี้ ตัวนี้เขาก็ซื้อมาบ่ ซื้อจากแม่แม่นบ่
ครับ
โอ้ แม่ของไอ้หน่อยบ่ หรือแม่ของเอื้อยแดง
แม่ของ
โอ้ แม่ของไอ้หน่อย
จ้า
หว่าง 3 ปี
ครับ
ซื้อเท่าแม่มา 25,000 แต่ว่าโค้งมันดี เฟรมมันดีแต่ละพี่น้อง
<laughs>
ผิดแต่มันเตี้ยไปนิดจักหน่อยเนาะไอ้หน่อยเนาะ
ค่ะ
ซื้อมา 25,000 หว่าง 3 ปี มันเป็นช่วงโควิดบ่
ปีที่สองก็มาซื้อตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ปีที่สองก็มาซื้อตัวนี้
ค่ะ
ซื้อมาแพงอยู่บ่แม่นี่
อันนี้ 22,000
22,000 กับเฟรมพอๆ
ค่ะ
กันกับแม่นี่นะครับนี่
ค่ะ
เป็นแม่สาว ตัวนี้มันติดลูกมานำ
ตัวนี้
โอ้
แม่มันสิซ้ำตัวนี้เอามาใหม่ๆ อะนะ
โอ้ อันตอนนี้ตอนซื้อกับเฒ่าแม่มา 25,000 นี่ ติดลูกมานำ
ติด
ติดท้องบ่ หรือว่าเป็นโคมมา
ท้องมา
ติดท้องมา
ค่ะ
ติดท้องมาจักเดือนตอนนั้น พอฮู้ พอจำได้บ่
ไม่ 7 เดือนแล้วบ่จัก
7 เดือน
ค่ะ
ป๊าด เกือบออกเลย นี่ นี่ นี่แม่นี่
แม่ลาวตั้งให้ซื่อๆ นั่นล่ะ
แม่ลาวตั้งให้เนาะหว่าง
ค่ะ
3 ปี ประมาณช่วง โควิดเนาะ ช่วงนั้นเนาะ ช่วงโควิดท้ายๆ แล้ว
หลังโควิด
โอ้ หลังโควิดหน่อยนึงเนาะนี่
เอาออกไปสองตัวแล้วเนาะ
25,000 ซื้อมาตอนมันมานได้ 7 เดือน เอามาเลี้ยงได้ 2 เดือนกะออกมาเป็นตัวใดบัดนี้
อันเป็นลูกตัวผู้ค่ะ แต่ว่าขายไปละ
โอ้
ขายไปบางบ่โดนนี่ล่ะ
โอ้ เป็นบักเถิก
อ้วนอ้วนนี่ค่ะ
บ่
มีลูกล่าสุดของมันน่ะ
พุ่นน่ะ
ครับ
ป๊าด คือแดงแท้ หลังเอ้ยแดง แดง แดงอยู่ไกลนะจังหน่อย
น้องจินนี่มานี่เร็ว
นี่ซื้อพร้อม
จินนี่มาแล้วลูก หาแม่มาแล้ว
ได้ลูกเถิกขายไปโดนแล้วบ่เอื้อย 2 เดือน
ลูกเถิกสองตัวน่ะเด้ค่ะ ก็ขายไป
โอ้ เถิกสองตัวแล้ว
ไปทั้งสองล่ะ อันนั้นลูกที่สามเพิ่นนี่น่ะ เป็นผู้หญิง
โอ้ นั่นลูกสาม
บัดนี้ก็สมอีกล่ะ แม่เพิ่นน่ะ
ลูกที่สามเอื้อย
ค่ะ
ซื้อมา 3 ปีได้ลูกสามตัวเลย
แม่นค่ะ ปีละลูกเลย
เลี้ยงงัวจังได๋เคยได้ลูกปีละตัว
แบบว่าก็ปลูกหญ้านำอะนะค่ะ
โอ้ มีปลูกหญ้านำ
ปลูกหญ้าเนเปียประมาณ 10 ไร่
ลูกมันได้ 3 เดือนมันก็สมน่ะ สม
เดี๋ยว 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 เลี้ยงงัวห้าตัว
ค่ะ
ปลูกหญ้าเนเปีย 10 ไร่บ่ไอ้หน่อย
10 ไร่
ป้า เจ้าคือเฮ็ดคัก
<laughs> แบบว่า แบบมันก็เอาขายไปนำนะค่ะ พอได้ซื้อข้าว
โอ้ ขายไปนำ
ค่ะ
แถวนี้มันมีน้ำจากบ่อบำบัดของโรงงานเอทานอลเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เขาต่อท่อมาให้เกษตรกรได้ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
ค่ะ
นะครับ
เฮาก็จะเลี้ยงงัวไปนำค่ะ
เลี้ยงไปนำ ขายหญ้าไปนำ
ค่ะ
ปลูก
มันก็ปลูก
โอ้ ปลูกมันก็ปลูก แต่ว่าปลูกหญ้านี่ประมาณ 10 ไร่แม่นบ่เอ้ยแดง
10 ไร่จ้ะ
10 ไร่เฮาขายได้ปีละประมาณเท่าใด
มันสิขายแต่ช่วงหน้าแล้งค่ะ หน้านี้ก็บ่ค่อยได้ขายดอก เพราะว่าหญ้าเพิ่นมันหลายอะนะค่ะ ก็พอได้กิน เพิ่นก็ เฮาก็เอาไปให้งัวเฮา
ครับ
บัดหน้าแล้งจนบ่พอขายเลยค่ะ
โอ้
หญ้าขายดี
อันสูตรลับของการเลี้ยงงัวได้ให้ลูกปีละโตก็คือหญ้าสด
หญ้าสด
หญ้าสด
บ่ได้มีอาหารเม็ดอิหยังเลยเด้ค่ะ
บ่ได้ปนเลยบ่ บ่ได้ผสมให้เลย
จังซี่ล่ะ
ป๊าด
ตัดหญ้าให้กินอย่างเดียว
อันนี้ผสมหญ้าเพิ่มนี่นี่ ถ้าหญ้าเนเปียล้วนก็จะ
อันนี้ตัดมาเลยแม่นบ่ เอาเครื่องตัดมาเลย
แม่นค่ะ
โอ้ เอ้ยแดงขายไปแพงอยู่ <laughs> น้องจินนี่ เอ้ยแดงขายไปแพงอยู่บ่ งัวเถิกลูกแม่นี่
ขายไป อุ้ย ช่วงนี้มันเนื้อหลายซื่อๆ มันก็สิได้อยู่ 20,000 เท่าไหร่
22,000
งัว 2 ปีจ้ะ มัน
งัว 2 ปี
ค่ะ
ตัวแรกเด้ขายไปหลายปานใด
นั่นล่ะ ตัวแรกนั่น 22,000
ตัวแรก 22,000
ตัวที่สองนั่นมันได้ปีหนึ่ง มันก็เลยได้หมื่นเดียว
หมื่นเดียวนี่ถือว่า
ค่ะเขาก็ว่าได้หลายเลยนั่น
พอใจบ่
เขาก็ว่าขายได้ดีค่ะ
บ่ ถือว่าขายได้ดี
ยอมรับ
เฉพาะช่วงนี้ค่ะ
โอ้
ช่วงนี้มันงัวบ่เป็นราคาดอก
บ่เป็นราคา แต่ว่า
ขายได้ซ้ำนี่
ขายได้ 10,000 ก็ถือว่าโอเคเพราะเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลายเนาะ
ค่ะ
ไอ้หน่อยเนาะ โอ้ย คักๆๆ ตัดแต่หญ้าให้กิน เลี้ยงงัวห้าโต ปลูกหญ้าไว้ 10 ไร่พี่น้อง
กลายเป็นงัวแม่ทุกตัวอยู่ในห้าตัว
โอ้ ตัวนี้ก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะ
แม่นครับ
อันตัวนี้นี่ขายไปเบิดแล้วลูกนั่น
ครับ
มาตอนนี้สามลูกที่เห็นนี่เด้
อันนี้
สามลูกนี่ลูกตัวนี้ของตัวนี้
อันแม่ที่ซื้อมา 22,000 นั่นบ่
ครับ นี่ตัวนี้ 25,000
เอา 25,000 นี่
ครับ นี่ ตัวนี้สมหลอดออกมา
เออ นี่แม่ 22,000 นี่
ตัวนี้ 22,000 ครับ สองตัวนี้ครับ
ลูกเพิ่นเบิดเด้ค่ะนั่น สาม สองตัว
ซื้อมาทีหลังแม่ใหญ่ แต่ว่า 3 ปีให้ลูกสามโตพี่น้อง ค่ะ เบิ่งเอา
ตัวนี้สมหลอด หลอดออกมา
สมหลอดแล้วบ่ซุมื้อนี้ ไอ้หน่อยว่าเป็นงัวหยังก็ งัวพันธุ์ใหม่
<laughs> อันนี้อันดามันจ้ะพ่อเพิ่น อันนั้นก็ออร์แกนนั่น ตัวสีเข้มๆ นี่ออร์แกน
โอ้ ก็คือ
ผมคุยกับไอ้หน่อย งัวเฮาพันธุ์บ่ใหญ่มันก็สิได้ซ้ำนี่ล่ะค่ะ
ตอนแรกว่าไอ้หน่อยเลี้ยงงัวพื้นบ้าน ถือว่าเป็นงัวกลางๆ ก็บ่แม่นงัวกระโดนเนาะ
ครับ
บ่แม่นงัวกระโดน
พันธุ์ใหม่
เป็นงัวกลางๆ ก็เลยถามว่าไอ้หน่อยเลี้ยงงัวหยัง เป็นงัวพันธุ์ใหม่แล้วว่ะ ก็เลยถามว่าพันธุ์ใหม่แนวใด เอาน้ำเชื้อบราห์มันมาผสม เออ ถือว่าเป็นการพัฒนา เป็นการปรับปรุงพันธุ์
พัฒนาสายพันธุ์ขยายใหม่
นี่
แบบให้มันใหญ่ขึ้นจักหน่อยนั่นล่ะค่ะ
เห็นแม่มันเตี้ยๆ เราก็เลยเอาน้ำเชื้อบราห์มันมาผสม
ค่ะ
ออกมาก็เป็นจังซี่ติล่ะเนี่ย นั่นแม่หนึ่งนั่น อันนั้นแม่นบ่ แม่นั้นแม่นบ่
อันนั้นผสมโตค่ะ
อันนั้นสมโต
ค่ะ
ไปสมหลอดแล้ว
โอ้ ค่าสมหลายปานใดตัวนั้น
บ่แพงค่ะ 700 อันนี้จัง
700 อ๋อ
1,500 ม่วนมื้อนี้
โอ้ สองตัวนี่ตัวละ 1,500 ค่าสม
จ้า ตัวละ 1,500
เขาประกันให้เฮาอยู่บ่เอื้อย
ประกันสามเทื่อ
ประกันสามเทื่อ
ค่ะ
ได้ใช้ประกันอยู่บ่ล่ะ หรือเทื่อเดียวติดเลย
มีตัวหนึ่งสองเทื่อนี่
โอ้
ตัวนี้เทื่อเดียวนี่
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ารอบนี้เทื่อที่สามล่ะนี่
โอ้ เทื่อสามแล้วแม่นบ่นี่
ครับ สมได้แล้ว
สมได้หลายปัน จักเดือนละ
ตั้งเดือนนะเพิ่งเลย
บ่ทัน อ๋อ บ่ทันถึงรอบเลยค่ะ
บ่ทันถึงรอบ บ่ทันถึงเดือนเลย อันนั้นเป็นบราห์มันเนาะ คือสิมีใบอยู่เนาะ
มีครับ
มีอยู่ค่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็น
มีใบมีหลอดนะคะ
ตัวนี้เป็น นี่ ตัวนี้ก็บราห์มันบ่ หรือเป็นออกัส
มันเป็นออร์แกน
ออร์แกน
ชื่อออร์แกนก็บ่ฮู้ว่าอิหยัง
ชื่อมันบ่
ชื่อพ่อพันธุ์เพิ่น
อ๋อ ล่ะ ชื่อพ่อพันธุ์ก็เป็นบราห์มันคือกันนั่นแหละ
ค่ะ ก็บ่ฮู้จักคือกัน
เพราะว่าทรงมันเป็นบราห์มัน ถ้าเป็นออกัสมันสิออกเป็นดำๆ เตี้ยๆ กว่านี้
โอ้ โอ้
แต่ว่าสีนี่สุดยอดอีหลีไหมพี่น้อง เป็นงัวเฟรมกลางนะครับ ราคาอ้ายลาวก็ซื้อมา
อ่ะลูก อ่ะ อ่ะพี่
ซื้อมาแต่
น้องจินนี่
แต่แม่ของไอ้หน่อยนั่น แม่นี่นี่ 25,000 กับติดม่านมา 7 เดือน ลูกมันสองตัวเป็นตัวถึกก็ขายไปแล้ว บัดตอนนี้ เหลือแม่นี่ซื้อมา 22,000 ตัวคุ้มค่าแล้วล่ะ นี่ 22,000 คุ้มค่าแล้วล่ะ ได้มาสามสาวเลยแม่นี่ คือหมานตัวเมียแท้แม่นี่ คือค้ำคือคูณแท้ บ่ได้แยกเพศอีก
บ่ได้แยกเพศค่ะ แต่ว่า
โอ้
หมานแฮงเลย ตัวแม่ทั้งสองเลย
ป๊าดติโถ ตัวนี้สีงามขนาดเลย
ตัวนี้จะ ตัวนี้จะโค้งใหญ่กว่าตัวนั้น
ครับ
ตัวนี้เป็นน้อง ตัวนี้ 3 อาทิตย์นะ
แต่ว่าหลังดีแฮง หลังตรงหลังงามแฮงนี่
ตัวนี้หลังตรงแฮง
แม่น หลังตรงหลังงาม
สีเข้มบ่คะ
สีเข้มพร้อม
สีเหลื่อมแฮงนะ
ปัตตานีเฮาก็สมหลอดพัฒนาไปเรื่อยๆ เนาะ
ค่ะ
เป็นงัวพันธุ์ใหม่คือไอ้หน่อยแล้ว เป็นงัวพันธุ์ใหม่คือไอ้หน่อยแล้วว่า เคล็ดลับบ่มีหยังยากเลยพี่น้อง ในการเลี้ยงงัวให้ได้ลูกปีละโต คือไอ้แดงบอก
ว่าแต่กินหญ้าอิ่มค่ะ
ว่าแต่กินหญ้าอิ่มบ่ ให้หญ้า
เดือนกว่าก็ผสมแล้ว แม่มันก็สมแล้วเดือนกว่า
แม่มันก็สมแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้
แล้วแต่เฮาสิเอาสมหรือบ่สม
สมบูรณ์ได้ก็ 3 เดือนก็สมใหม่ สมได้
บัดตานี้ผมเคยไปถ่ายคลิปมาเมื่อวานเนี่ย เพิ่นว่างัวใหญ่นะ งัวแดง งัวใหญ่นะ มันก็เป็นสัตว์แบบ 2 เดือนเป็นสัตว์สมได้ก็ให้ลูกปีละโตคือกัน แต่สำคัญก็คือยามมันสมแล้ว มันบ่ให้ลูกมันกินนมแหมเอื้อย อยู่นี่เป็นอยู่บ่
บ่จ้ะ ให้กินเสยอยู่กินปกติเลยค่ะ
โอ้ มันเป็นสัตว์เฮาสมแล้ว มันก็ให้ลูกมันกินนมจนหย่านมพุ้นน่ะ
โอ้ย จนหย่าพุ้นเป็นปีกว่าพุ้น
โอ้ย คือดีแท้
มันให้กินตลอดเด้งัวหมู่นี้
เออ เมื่อวาน
มันก็จะบ่คืองัวใหญ่บ่จักแล้ว
ไปเบิ่งงัวใหญ่แล้ว บัดตานี้ลูกมันละลังแหม บัดตานี้ 2 เดือนสมมันบ่ให้ลูกมันกินนม มันก็ลัง มันก็พุงกลางอะนะ พุงโลน่ะนะ พุงป่องน่ะนะ เออบ่คือกันนะ
บ่ได้กินนม
แม่น บ่คือกันเนาะกับงัวพื้นบ้าน ครับ แต่ว่าก็ถือว่าอ้ายลาวพัฒนามาได้ดีแฮง ลงทุนเสียค่าน้ำเชื้อหลอดเนี่ยจักหน่อย
ค่ะ
แต่ก็ได้ลูกมา ถือว่าคุ้มค่าแล้วนี่ แดงแป๊ดเลยนี่ หลังตรงนะครับ โค้งดีนะครับ ความสูงนี่เฮาก็เบิ่งเทื่อหน้า เฮาก็เอาแบบพ่อพันธุ์ที่มันโครงสร้างสูงๆ ใส่มันนะ แม่นบ่เนาะ
บาดนี้เฮาก็จั่งสิขยายลูก
ครับ อีก หูกระดำ
เอาโครงสร้างใหญ่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เฮาแม่มันยังน้อยอยู่ค่ะ ก็เลยเอาแบบว่า
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อันนี้
ตัวแม่ริมนั่น
ขยายเริ่มแรก
สมโต 700 ผมให้ 1,500 บ่ขายบ่ สมโต 700
<laughs>
หัว เอ้ย แล้วหัวเลย บ่ทันขายพี่น้อง ตอนนี้คันเป็นบักเถิกขายเบิด
บักเถิกบ่เหลือแต่ตัวแม่เลยบัดนี้
แม่ก็เลยเหลือตัวเมีย ตัวเมียไว้เฮ็ดพันธุ์
ตัวปีหน้านี่หาแม่นี่ โอ้
พุ้นน่ะ
หาเงินแต่สม
อีก 2 ปีก็สมได้ละมั้งนี่ หมู่นี้
กะจักเดือน ตัวนี้จักเดือน
4-5 เดือน
4-5 เดือน อีกจักปีครึ่ง <coughs> คันหญ้าดีปานนี้ คันสมบูรณ์ปานนี้
สมแล้ว
เออ แต่ตัวกลาง
ปีกว่าก็ยังสม
ตัวกลางนี่เด้
ตัวกลางก็ไล่เลี่ยกันสินะ
ไล่เลี่ยกัน
ครับ ห่างกันอยู่ 3 อาทิตย์
ห่างกันอยู่ 3 อาทิตย์ โอ้ อีกประมาณ 5 ปีนี่มาเบิ่งเด้อหม่องนี้พี่น้อง บ่มีหม่องไว้งัวแล้ว เต็มหมดแล้วนี่ มื้อนี้พามาเบิ่งพี่น้องเกษตรกร พาเลาะมาเบิ่งพี่น้องเกษตรกรทางบ้านนางามบ่
ค่ะ
บ้านนางาม ตำบลนาดี อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานี พอดีเลาะผ่านมา เห็นงัวเพิ่นกำลังกินหญ้า คืองามแท้ คือแดงงามถืกใจแท้ ก็เลยแวะมาคุยกับเพิ่นนะครับ อ้ายหน่อยกับเอื้อยแดงนะครับ ขอบคุณหลายๆ อ้าย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเอื้อยแดงหลายๆ
ขอบคุณ
ให้ความรู้พี่น้องเฮาว่าเฮ็ดจั่งใด มีเคล็ดลับจั่งใดในการเลี้ยงงัว
อีก 3 ปีเจอสายพันธุ์ใหม่
นี่ <laughs> ให้ได้ลูกปีละโต ที่สำคัญ อ้ายหน่อยลาวว่างัวสายพันธุ์ใหม่เด้อลาว <laughs> ก็ถือว่าคันเฮ็ดแนวนี้ก็ถือว่าเป็นการไล่ F พี่น้องนะครับ ไล่ F ไปก็คือตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็น F1 แล้วเด้
ครับ
ปัตตานีพอตัวนี้ผสมได้นะครับ ลูกตัวนี้ออกมาจะเป็น F2 แล้วก็ผสมไปเรื่อยๆ จนเป็น F5 อ้ายหน่อยก็สิได้งัวบราห์มันแท้บัดนี้ครับ ถึงแม้ว่าบ่ได้จดใบเพชร บ่ได้ตีตรา แต่ว่าเฮาก็ได้งัวที่มัน
เป็นสายพันธุ์เลย
แม่น เป็นสายพันธุ์ใหม่คืออ้ายหน่อยว่านั่นล่ะ เป็นบราห์มันแท้ แต่ว่าอ้ายหน่อยต้องใช้เวลาอีกจักหน่อยเด้อ เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เอื้อย
ขอบคุณ
ไปเบิ่งตัวเองเด้อ ในเลาะเป็นเลาะ channel แล้วก็เลาะเป็นเลาะแฟนเพจ เลาะเป็นเลาะ channel นะ ผมกดติดตามให้แล้ว
ครับ กดให้แล้ว
เดี๋ยวคลิปเอื้อยออกมาปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาติ้งเลย เอื้อยก็กดไปเบิ่งเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับเอื้อย ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ้ายหน่อยนำครับ สวัสดีครับ